ตื่นมาเห็นหน้าแดดพี่น้องมื้อนี้ กับสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับช่องแม่ขิงคำพี่น้อง ตากข้าว ข้าวแห้ง ข้าวแบบว่าเปียกเมื่อวานนี่แต่ว่าบ่ บ่เปียกปานใดพี่น้องแต่ว่าตากไว้ ให้มันแห้งเนาะเวลาเราสีกินมันจังสิแบบ ขาวงามอันนี้สิเป็นข้าวเจ้า ของพ่อนางหมูเพิ่น พ่อนางหมูน้อยเพิ่น อันนี้ค้นแล้วแล้วแล้วก็มาตากพี่น้อง เมื่อวานซีใส่กระสอบไว้แล้วก็มาตาก พอค่ำเอามาตาก เดี๋ยวเราสิไปกวาดให้มันกระจายกันพี่น้อง ตากแดดหนึ่งก็คือสิพออยู่ดอกเพราะว่า พอมันก็บ่ได้แหแดดบ่ได้อันนั้นปานใดหั้นนะพี่น้อง ไปกวาดก่อนพี่น้อง เดินไปค่ะ เอาแยงมากลางบ่ ขาเสเบียยันพ้นตกห้ามด้วยกูบ่ทัน
พอแล้วมันน่ะคนมากเนี่ย
เนาะ ตามมือละสิบสอบเนาะ คนหน้ามันจะกู้บ่ทันเลย มักเพื่องพี่น้องย่อยหยับยางอยู่ เมื่อนะแม่นังหมูน้อยว่าหมากหนึ่งตั้งเท่าไรบาท เท่าไรร้อยบาท บ้านเฮาละหล่นทิ่ม ข้างเฮือนประคูนพี่น้องนี่ ตากไม่เดินแล้วพี่น้อง ถ้าพอกินข้ามก่อนเขามาห่ม ข้างนั้นก็นั่ง <laughs> มันแดด เวลาแดดแดดแต่สิพ้นสิมาแท้ เฮาก็ตั้งเสาเฮือนแล้วแหละพี่น้องสิได้ไปสิให้พอกินข้ามไปก่อน เดี๋ยวสิหามื้อหายามให้เพิ่นแบบ หามื้อเนาะให้เอื้อยเพิ่นหาอ้ายเพิ่นหาว่ามื้อใดหั้นนะพี่น้องมื้องามยามดี เพราะว่าเลยเดือนสิบสองบ้านเฮาไปแล้วมันสิย่อบ่ได้ถ้าเดือนสิบสองบ้านเฮาก็สิเป็นประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกาเนาะพี่น้อง ถ้าเลยเป็นปีใหม่ไปแล้วเพิ่นว่าย่อบ่ได้อีกสี่ปีจังสิย่อได้ เพื่อสี่ปีผัดอยากขึ้นอยู่เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าปวกก็สิกินหมดแล้ว ถ้าสิไปผัดข้าวหน้าก็ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาในหน้าก็ยังเต็มถุงอยู่ แดดร้อน เวลาออกแดดก็สิปิดเบิดเลยพี่น้องเด้อตา เช้าเช้าก็ว่า จักสิเฮ็ดใหญ่ส่ำใดดอกพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดแบบว่าพอได้อยู่แหละบ่ได้เฮ็ดหรูเฮ็ดหราดอกเอาอาศัยแบบว่าความกว้าง ความกว้างพอได้อยู่ได้เซาเนาะพี่น้อง เซาต้นก็เพื่อเฮือนครัวอิหยังเลยหั้นนะ เอาแบบ บ่ได้เอาแบบทรงแบบหรูหราดอกพี่น้องเอาแบบ ง่ายๆสบายๆแหละ สำแห้งเฮามีเนาะคอยเฮ็ดไป เดือนหนึ่งได้แนวหนึ่งเดือนหนึ่งแนวหนึ่งหั้นนะพี่น้อง เดือนหนึ่งได้บิได้ได้บล็อกเดือนหนึ่งได้ปูนก็ยังใครเราก็ยังมีความหวัง ยังมีกำลังใจเนาะถ้าเราบ่ได้ตั้งเสาขึ้นผัด ผู้ใดจักยามใดบัดนี้พี่น้องสี่ปีไป คิดไว้ว่าอยู่ดีมีแห้งก็อยากย่อไว้ก่อนพี่น้อง ให้มาทันเดือนสิบสอง กระเทินได้มาแล้วหั้นนะ คันได้ไปอีกอะ คันเอื้อยอ้ายบ่ได้มาก็จักยามใดสิมาพี่น้องผู้แหละ คือสิดนจั่งสิได้มาบัดนี้ เพราะว่ามามันก็เสียเงินหลายพี่น้อง นี่ข้ามมาก็เบิดหลายเด้อพี่น้อง มาบ้านเฮาก็ใช้เบิดเป็น หลายพันเป็นหมื่นเลย พัดแต่มานี่เบิดเงินเป็นหมื่นกว่า เพราะว่าใช้นั่นใช้นี่เนาะพี่น้องใช้จ่ายในครอบครัว สารพัด ขนาดว่าประหยัด สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เช้าเช้ากับบ้านเฮานี่เพิ่น ถ้ายกโค้งเนาะพี่น้องหมกต้นเสาแบบว่า กอแอลเพิ่นก็เอาต้นละพันเลยค่าสร้างนี่ก็ ค่าสร้างนี่ก็ต้นละพันเนาะเสาต้นก็สองหมื่นเลย ค่าเฉพาะค่าสร้างเลย บ้านนี้คาน บล็อกค่ายังอีกเพราะว่าเฮาก็อยากก่อแอลยังไหวหั้นนะ ให้มันแน่นเนาะเวลาฝนตกผ่าลงมา มันก็สิได้แบบว่า แน่น พี่น้องว่าแมงค่ำทมที่ทมแล้วพี่น้อง ตะกี้น้องว่าสิปลุกเคลื่อนเลย นี่ก็คอน้ำเพิ่นก่อนว่ะ ก็สิเอาแบบ บ้านหลังเก่าให้เพิ่น แบบว่าบ้านหลังเก่านี่ถ้าเฮาม้างลงเนาะพี่น้องมันก็สิได้อยู่ ให้เพิ่นปัวแปลงเอาหรือว่าพู้นแหละถ้ามีเงินเฮาก็สิม้างแล้วก็สิถมให้เพิ่นใหม่ ขอนำเพิ่นว่า เพราะเฮามีโอกาสอยากหาอยากได้หั้นนะพี่น้อง ปัวแปลงใหม่ ถมที่เอาใหม่หั้นนะ จังได้กะ ขอบบุญขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆนะพี่น้องแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนำเด้อที่ คอยเบิ่งเนาะคอยเบิ่งคอยส้ม เอาพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิขอลาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคนกลับสบายดีเด้อพี่น้อง